สำหรับการประชุมเมื่อวานนี้ของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ชุดใหญ่ค่ะ ซึ่งมีบทสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการที่จะให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีการเปิดประเทศรับคนจากต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยได้ทั้งหมด หก กลุ่มด้วยกัน แล้วในขณะเดียวกันก็มีการขยายระยะเวลาการบังคับใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินออกไป จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการขยายการบังคับใช้เป็นครั้งที่หกแล้วนะคะ โดยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือศบค ได้แถลงผลการประชุมศบค ค่ะ ว่าที่ประชุมอนุญาตให้บุคคลเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรรวมทั้งหมด หก กลุ่มด้วยกันนะคะ สำหรับกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นนักกีฬาต่างชาติที่จะเข้าร่วมการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ ช่วงระหว่างวันที่ หก ถึง สิบหก ตุลาคมในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง แล้วไปสิ้นสุดที่สุราษฎร์ธานี ซึ่งจะมีการกักตัว สิบสี่ วันที่โรงแรมรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มนักบินและลูกเรือบริษัทการบินไทย เที่ยวบินรับส่งบุคคลกลับไทยในเส้นทางสหรัฐอเมริกากว่า สามร้อยสี่สิบ คน ก็จะมีการอำนวยความสะดวกในด้านการควบคุมโรคจากทางเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย กลุ่มที่สามค่ะจะเป็นกลุ่มผู้ที่ถือวีซ่าประเภทคนอยู่ชั่วคราว โดยเน้นย้ำนักธุรกิจที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเภทต่างๆ ซึ่งจำเป็นต้องเข้ามาดำเนินธุรกิจเอื้อประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีสำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลัง หก เดือนติดต่อกัน ในจำนวนเงินไทยไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาท และเดินทางตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคของทางราชการโดยเคร่งครัดค่ะ ส่วนกลุ่มที่สี่จะเป็นผู้ที่ขอวีซ่าท่องเที่ยวสำหรับกลุ่ม Long Stay ผู้ที่จะเข้ามาเนี่ยต้องถือตรวจลงตราประเภท Special Tourist Visa ก็จะให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหารือร่วมกันกับกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะกำหนดเงื่อนไขการลงตราให้สอดคล้องกันบนพื้นฐานการคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศที่จะได้รับจากการเดินทางเข้ามานะคะสำหรับ ห้า กลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่ถือบัตร เอเปค Card ค่ะ เป็นนักธุรกิจที่มีการคัดกรองและได้รับการยอมรับจากประเทศทาง เอเปก สิบแปด ประเทศต้นทาง โดยเลือกประเทศที่มีความเสี่ยงน้อย เช่น นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย สิงคโปร์ มาเลเซีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน ฮ่องกง คาดว่าจะมีประมาณ หนึ่งแสน คน ย้ำเลยนะคะว่าต้องมีมาตรการป้องกันและควบคุมโรคเช่นกัน ส่วนกลุ่มที่หก จะเป็นผู้ที่ประสงค์จะพำนักในประเทศไทย ในระยะเวลาสั้นและระยะเวลายาวสามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยได้ หกสิบ วัน และขอต่ออีก สามสิบ วัน แต่ก็ต้องมีบัญชีเงินฝากย้อนหลัง หก เดือน เทียบเป็นเงินไทยไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาท โดยกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นผู้พิจารณาอนุญาตนะคะ นอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังเห็นชอบในหลักการ ตามที่สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยเสนอจัดการแข่งขันแบดมินตันในระดับนานาชาติ หรือ บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour ในประเทศไทยซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ